เมื่อชีวิตหลังความตายไม่ได้สบายอย่างที่คิด เหล่านางฟ้าเทวดายังต้องทำแต้ม สร้างปาฏิหาริย์เก็บ point เพื่อไปอยู่บนสวรรค์ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Angry Angel เรื่องราวของเอลิสัน สาวผู้ตายกลายไปเป็นนางฟ้า แต่แล้วเธอกลับพบว่าเธอยังไปสวรรค์ไม่ได้ นอกจากจะทำความดีเก็บแต้มปาฏิหาริย์จนกว่าเธอจะมีคะแนนถึงเกณฑ์ แล้วอุปสรรคของเธอจะมากมายขนาดไหน สุดท้ายแล้วเธอจะได้ไปอยู่บนสวรรค์หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับเอลิสัน เธอมานั่งอยู่เครื่องบินลำนี้ที่กำลังจะตก ก่อนตายเธอไม่ได้หน้าตาสะสวยแบบนี้ แต่ตายแล้วเธอก็กลายเป็นนางฟ้า แต่ด้วยความที่ตอนเธอเป็นมนุษย์นะเธอไม่ได้ทำความดีอะไรมาก ทำให้เธอเป็นนางฟ้าที่ยังขึ้นสวรรค์ไม่ได้ ต้องมาทำงานสร้างปาฏิหาริย์เก็บแต้มในแอป Angel เมื่อ point ครบตามกำหนดเธอถึงจะมีสิทธิ์ไปสวรรค์ ในอดีตอลิสันนั้นเกิดเป็นผู้หญิงผมทอง อาศัยอยู่ในบ้านนอกและได้พบเนื้อคู่ของเธอตั้งแต่อายุ สิบห้า แต่เธอก็ต้องตายจากโรคร้ายก่อนวัยอันควร นั่นเป็นเรื่องราวก่อนที่เธอจะมาเป็นนางฟ้า และวันนี้ปาฏิหาริย์ที่เอลิสันมารับจ็อบก็คือการนำพาเครื่องบินที่เครื่องยนต์ระเบิดหล่นลงสู่ผิวน้ำได้อย่างปลอดภัย ช่วยชีวิตผู้โดยสารได้มากมายหลายร้อยชีวิต นั่นทำให้เธอได้แต้มในแอป Angel ไปถึง สี่หมื่น ซึ่งขาดอีกหมื่นคะแนนเธอก็จะไปสวรรค์ได้ จากนั้นเรื่องราวก็จะย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีก่อน ตอนที่เธอมาเป็นนางฟ้าแรกๆ เธอก็ขยันช่วยคนแลกกับแต้มอันน้อยนิด ห้าแต้มสิบแต้มเธอก็ทำหมดและไม่เกี่ยงงานไม่ยากจน แต่ใช่ว่าเป็นนางฟ้าแล้วเธอจะสบาย เธอก็ต้องทำงานปากกัดตีนถีบเป็นเด็กเสิร์ฟหาเงินจ่ายค่าเช่าในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์ก ย้อนกลับไปก่อนตายเอลิสันมีชื่อว่าอนาตาเซีย หลังจากตายใหม่ๆเธอก็ยังไม่รู้ตัว และได้ไปโผล่ที่สำนักงานแห่งหนึ่ง ก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าตาคล้ายดาราวัยรุ่นอเมริกัน นั่นก็คือไอเจสันบิ๊ก มันได้มาแจ้งว่าตอนนี้เธอได้ตายแล้ว เธอจะได้รับร่างกายใหม่และให้เข้าไปในเครื่อง หลังจากนั้นเธอก็ได้รับร่างกายใหม่เป็นสาวสวยอย่างอลิสัน เธอก็ถามไอเจสันว่าตอนนี้ฉันอยู่บนสวรรค์แล้วหรือเปล่า มันก็บอกว่าเปล่าหรอกนี่ไม่ใช่สวรรค์หรอกสวรรค์อยู่หลังก้อนเมฆนู่น เป็นที่ที่แสนจะสุขสบายอยากได้อะไรแล้วก็แค่ดีดนิ้ว แต่เนื่องจากตอนที่คุณมีชีวิตนั้นทุนไม่ได้ทำความดีไว้มากพอ นั่นก็เลยต้องทำให้เอลิสันนั้นกลับมาทำงานอยู่บนโลกมนุษย์ เธอมีแฟนเป็นเชฟอยู่ในร้านอาหารเดียวกันที่มีชื่อว่าไอ้บักเจม แต่ดูเหมือนเธอก็จะคบไว้แก้เหงา เพราะภารกิจสำคัญของเธอตอนนี้ก็คือการทำความดีสร้างปาฏิหาริย์เพื่อเก็บแต้ม แถมยังต้องแข่งกับเทวดาและนางฟ้าคนอื่นๆ โดยมีคู่แข่งคนสำคัญก็คือไอเลียวนาดคนนี้ที่ชอบโผล่มาแย่งงานกูทำอยู่เป็นประจำ แท้จริงแล้วไอเลียวนาดคนนี้มันเคยขึ้นไปอยู่บนสวรรค์มาแล้วแต่มันเกิดอาการเบื่อหน่าย ก็เลยขอกลับมาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์อีกครั้ง ตอนนี้มันเบื่อโลกมนุษย์แล้วอยากจะกลับไปสวรรค์ มันก็เลยรีบทำแต้ม ต่อมาไอลิสันก็พยายามขยันทำความดี แต่ดูเหมือนแต้มที่เธอได้มามันจะน้อยนิดไม่ถึงใจ คืนนั้นเธอก็เลยไปหาความสำราญกับแฟนหนุ่มของเธอไอ้บักเจมแต่ดูเหมือนว่าลับหลังเขาอลิสันยังคงคิดถึงไอ้แพทริกแฟนหนุ่มของเธอในอดีตชาติเช้าวันรุ่งขึ้นไอ้บักเจมก็ทำอาหารเช้ามาให้เอลิสันพร้อมกับชวนให้เธอมาปาร์ตี้ในวันคริสต์มาสเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาแต่อลิสันก็ยังไม่รับปากแล้วก็รีบออกไปทำภารกิจพิชิตความดีวันนี้เธอก็มาช่วยหนุ่มเนิร์ดคนหนึ่งให้ได้สมหวังกับสาวที่เขาแอบชอบและภารกิจนั้นเองก็มอบแต้มบุญขนาดใหญ่ทำให้เธอมีคะแนนครบ ห้าหมื่น และได้รับสิทธิ์ในการขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ต่อมาไอเจสันหัวหน้าเหล่าเทวดาก็ได้มาแสดงความยินดีกับอลิสันและรีบบอกให้เธอไปขึ้นรถบัสให้ตรงเวลาถ้าไปไม่ทันรถบัสคันนั้นคะแนนของเธอก็จะเหลือศูนย์แต้มแต่พอไปถึงสถานีคนขายตั๋วกลับบอกกับเธอว่าวันนี้ละวันคริสต์มาสและรถบัสที่เธอจะขึ้นนั้นมันเลื่อนเวลาเธอก็เลยโทรไปถามไอเจสันที่กำลังออกเดทกับสาวสวยมันก็บอกว่ามันลืมไปว่าวันนี้วันคริสต์มาสก็บอกให้เธอนั้นกลับมาใหม่ในวันที่ยี่สิบหกระหว่างนี้ก็ทำตัวดีๆอย่าไปทำอะไรผิดกฎไม่อย่างนั้นเธออาจจะโดนตัดแต้มและหมดสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ไม่ทันเวลาเอลิสันก็บอกว่าได้เลยกูจะรีบกลับบ้านไปนอนดูซีรีส์แต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นบททดสอบจิตใจของเธอก็จะถูกเสิร์ฟเข้ามาเมื่อเธอได้พบกับแพทริกสามีเก่าของเธอเธอก็เดินเข้าไปทักแต่ดูเหมือนไอ้แพทริกก็จะงงว่าอีนี้มันเป็นใครแถมตอนนี้แพทริกดูเหมือนจะมีแฟนใหม่ทำให้เอลิสันนั้นเกิดอาการหึงหวงเอลิสันก็โกหกทั้งสองคนว่าเธอมาจากองค์กรการกุศลที่จะพาทั้งสองคนไปเที่ยวชมเมืองนิวยอร์กแบบฟรีๆตอนแรกจิลแฟนใหม่ของแพทริกก็บอกว่าอีนี่มา scam แน่ๆมันต้องเป็นพวกต้มตุ๋นและระวังอย่าไปหลงเชื่อมันทำให้จิลนั้นรีบพาแพทริกหนีไปอลิสันยังไม่ลดละความพยายามแกล้งโทรไปที่โรงแรมของทั้งสองคนเพื่อยกเลิกห้องทำให้เมื่อแพทริกและจิลไปถึงที่โรงแรมกลับไม่มีห้องจะนอนอีกทั้งวันนี้ก็เป็นคืนวันคริสต์มาสทำให้โรงแรมดีๆนั้นถูกจองเต็มหมดแล้วในขณะที่ทุกอย่างกำลังคับขันอลิสันก็โผล่หน้าไปเสนอความช่วยเหลือทำให้ทั้งสองคนไม่มีทางเลือกนอกจากจะรับความช่วยเหลือของอลิสันเธอก็พาทั้งคู่ไปเที่ยวชมเมืองนิวยอร์กจากนั้นก็พาไปนั่งกินข้าวแต่การกระทำของเธอที่เสี่ยงผิดกฎนี้ก็ล่วงรู้ถึงหูของเจสันเขามาเตือนเธอว่าถ้าหากเธอเผลอไปบอกความจริงกับพวกคนที่เธอรู้จักก่อนตายมีหวังว่าคะแนนความดีที่เธอเคยทำทั้งหมดนั้นก็จะถูกยึดไปเขาจึงบังคับให้เอลิสันรีบบอกลาทั้งสองคนเอลิสันก็จำเป็นต้องบอกลาด้วยความไม่เต็มใจแต่หลังจากที่เจสันจากไปได้ไม่นานดูเหมือนว่าแพทริกสามีเก่าของเธอจะรู้สึกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวของอลิสันทำให้เขาตัดสินใจกลับมาหาเธออีกครั้งอลิสันจึงชวนแพทริกและจิลไปที่งานปาร์ตี้คริสต์มาสของไอ้บักเจมแฟนหนุ่มของเธอและในระหว่างมื้อค่ำวันคริสต์มาสนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้พูดคุยเรื่องราวในอดีตและอลิสันก็ได้รู้ว่าจิลแฟนใหม่ของสามีเธอก็เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วแล้วก็ได้สูญเสียสามีไปเช่นเดียวกับแพทริกผัวเก่าที่ต้องทุกข์ระทมจากการจากไปของภรรยาจนทั้งสองคนนั้นได้มาเจอกันตอนนั้นอลิสันก็เล่าเรื่องราวในชีวิตในสมัยที่เธอยังมีชีวิตอยู่นั่นมันทำให้ไอ้เจมนั้นเข้าใจผิดคิดว่าเธอนั้นเคยแต่งงานมาแล้วแต่ไม่บอกมันและเรื่องราวของเธอนั้นทำให้แพทริกนั้นถึงกับช็อกเพราะว่าเรื่องที่เล่ามานั้นเป็นเรื่องของแฟนเก่ามันที่ตายจากไป แพทริกก็ขอตัวไปสงบสติอารมณ์ในห้องคนเดียวและตอนนั้นเองอลิสันก็ทนไม่ไหวเดินเข้าไปในห้องหาเขาและบอกความจริงว่าเธอนั้นคือภรรยาเก่าที่กลับมาเกิดใหม่เป็นนางฟ้าเธอเลือกจะทำผิดกฎเพราะทนความรักความคิดถึงไม่ไหวบักแพทริกก็ร้องไห้เสียใจว่าทำไมเธอไม่เคยกลับมาหาเขาเธอก็บอกว่าเธอไม่อยากจะทำผิดกฎจนกระทั่งวันนี้สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้จูบกันด้วยความคิดถึงแต่แล้วตอนนั้นน้องจิวก็เปิดประตูเข้ามาเห็นพอดีทำให้เกิดความเข้าใจผิดและทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอลิสันตื่นขึ้นมาอีกทีแล้วพบว่าแต้มเธอโดนหักไป ห้าพัน แต้มรีบโทรกลับไปหาเจสันเจสันก็บอกว่ากูเตือนมึงแล้วแต่โชคดีที่เจสันช่วยพูดกับพวกคณะกรรมการไว้ทำให้อลิสันนั้นโดนตัดแต้มเพียงแค่ ห้าพัน แต้มซึ่งเธอมีเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเพื่อที่จะทำแต้มที่โดนหักไปก่อนจะถึงเวลาที่รถบัสไปสวรรค์ของเธอนั้นจะออกเธอก็รีบใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่าไปขอโทษไอ้บักเจมแฟนหนุ่มของเธอที่ทำไม่ดีกับเขาแต่ดูเหมือนตอนนี้เจมจะโกรธเธอและไม่ให้อภัยเธอต่อมาอลิสันก็รีบมาที่สถานีรถไฟเพื่อจะมาช่วยชีวิตชายคนหนึ่งที่กำลังจะคิดฆ่าตัวตายแต่ตอนนั้นเธอก็ได้เจอกับลีโอนาร์ดที่ขาดอีกเพียงแค่ หนึ่งพัน แต้มเขาก็จะได้ไปสวรรค์เขาก็รู้ว่าอลิสันนั้นทำผิดกฎเลยโดนหักแต้มสุดท้ายอลิสันก็ตัดสินใจที่จะยกภารกิจในครั้งนี้ให้กับลีโอนาร์ดเพราะว่าเขานั้นก็เป็นเพื่อนที่ดีของเธอเสมอมาหลังจากนั้นอลิสันก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ไปหาน้องจิวเพื่อพูดปัดความเข้าใจและบอกความจริงให้จิวฟังว่าเธอกับแพทริกนั้นเคยคบกันเมื่อนานมาแล้วนานจนแพทริกนั้นลืมหน้าของเธอไปแล้วและบอกว่าแพทริกนั้นเป็นคนดีมากแค่ไหนต่อมาอลิสันก็ไปพบกับแพทริกเพื่อบอกลาแพทริกเป็นครั้งสุดท้ายและบอกให้เขานั้นรีบกลับไปง้อจิวเพราะเธอเชื่อว่าแพทริกนั้นจะมีความสุขถ้าได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปกับจิวและเก็บเรื่องราวของเธอกับเขาไปเพียงแค่ความทรงจำสุดท้ายผลจากความดีที่ทำให้ทั้งคู่นั้นได้กลับมารักกันอีกครั้งก็ทำให้อลิสันมีแต้มได้ทันเวลาและได้ไปขึ้นรถบัสไปสวรรค์สมใจเธอได้ไปสวรรค์พร้อมกับไอเลียวนาร์ดและก็พบว่าสวรรค์นั้นเป็นที่ที่สุขสำราญอย่างที่เขาว่ากันจริงๆคิดอยากจะกินอยากจะได้อะไรก็มีคนมาเสิร์ฟให้วันๆไม่ทำอะไรเล่นกีฬาปาร์ตี้แล้วก็แช่น้ำร้อนแต่ระหว่างที่เธอกำลังมีความสุขอยู่บนสวรรค์นั่นเองเธอก็ได้พบว่าไอ้บักเจมแฟนเก่าของเธอนั้นกำลังจะตายถ้าหากไม่มีนางฟ้าหรือเทวดาคนใดไปทำปาฏิหาริย์ให้กับเขาอลิสันก็พยายามใช้เส้นสายของเธอโทรกลับไปหาไอ้เจสันแต่เจสันก็บอกว่าตอนนี้มึงอยู่บนสวรรค์แล้วไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องของโลกมนุษย์แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้อลิสันจะปล่อยผ่านไปไม่ได้เพราะเธอยังรู้สึกผิดที่เคยทำร้ายจิตใจของเจมไว้เธอไม่อยากปล่อยให้เขาตายทั้งๆที่ยังหนุ่มยังแน่นแบบนี้สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจไปขโมยรถเฟอร์รารี่ของมหาตมะคานธีที่อยู่บนสวรรค์ขับกลับไปที่โลกมนุษย์และได้ช่วยชีวิตของไอ้บักเจมไว้ได้ทันก่อนที่มันจะโดนท่อตกลงมาทับหัวตายและดูเหมือนจากเหตุการณ์นั้นจะทำให้บักเจมได้พบกับเนื้อคู่ของเขาถึงแม้อลิสันจะรู้สึกดีที่ได้ช่วยชีวิตของเจมไว้แต่การขโมยรถเฟอร์รารี่ของคานธีบนสวรรค์มานั้นทำให้เธอนั้นโดนขึ้นศาลเทวดาถึงแม้ว่าเธอพยายามจะบอกกับศาลว่าที่เธอทำไปเพราะพยายามจะช่วยชีวิตของมนุษย์แต่ศาลก็ไม่รับฟังและตัดสินทำโทษให้เธอนั้นต้องทำงานเก็บแต้มอีกหนึ่งแสนแต้มเพื่อจะได้กลับไปอยู่บนสวรรค์อีกครั้งแต่อลิสันก็ไม่กลัวเพราะว่ากูเคยทำมาแล้วสุดท้ายเธอก็ต้องกลับไปทำงานเก็บแต้มอีกครั้งและดูเหมือนภารกิจแรกของเธอก็คือการมาสร้างปาฏิหาริย์กับเครื่องบินที่กำลังจะตกอีกเช่นเค ย และเรื่องราวของนางฟ้าผู้ทำงานเก็บแต้มเพื่อขึ้นสู่สวงสวรรค์ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่อง Angry Angel เราไม่มีทางรู้เลยว่าตายแล้วจะเป็นยังไง จะต้องไปเจอกับระบบทำความดีเก็บแต้มเหมือนในหนังหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นในขณะที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ก็อย่าลืมทำความดีกันไว้มากๆสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Angry Angel ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสาม คะแนน สุดท้ายนี้เหมือนเดิมอย่าลืมทำความดีด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะทำความดีด้วยการ donate เป็นกำลังใจให้กับผม ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตามิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ภูมิสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ